ไปเห็นยังมากฮะตีกับผัวแล้วเบียผัวน่ะแมนบอสู้เขาได้ยุติดูนี่เป็นยังที่สู้บ่ได้ย,าย่านยังซ้ำผัวมึงไปบางคุมตามันเด้อเป็นยังตาเขาเป็นยังมีแต่ห้อยมือกูนี่แล้วป้าเ<บ><บ>จ้าขึ้นแน่แท้วะบ้ามันจะกล้าสู้กูบอได้ตีเขาจักบาทนะพี่ห้อยเป็นซิปฝ่ามือกูถือเอา ตีกูบ้า,บาเดียวมึงงูบ่บบบหกกัวตะฟื้นมาได้ดิเอ,าเนนอ้าเป็นยังงก็บ้าเดียวละแล้วเเป็นยังจะวิธงไปตีคากันละฮะหวยผู้สาวพันโทรมาแล้วโอ้ผู้สาวโทรมาพูดาเออกูใจให้กูก็น้่เลยแล้วงามบมดละพี่โอ้งามกับบสู้กูดอกพ่อซ้ำนั้นแหละเบีเยเอ้ <c oughs> เป็นยังไงต่อละบันนี่มันกระทิมกูมแล้วเอ้าภาษาคนโทรมาซื่อๆก็ได้ป้าได้ทิมกันเนาะก็บ่ได้ป้าได้ละเบีย เมื่อกี้จะว่าเขาทิมเจ้าบบเมนบอกทิมกูลงเถียงหน้าเนี่ยเมาว